เรือเขามีแข่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มภาคกลาง ดิฉันพิมพิลาไลย
และผมเกริยง วันนี้พวกเราจะนำเสนอวิธีการคมนาคมในสมัยก่อนโดยทางเรือนะครับ ไปกันเลย
คุณพี่เกริยงคะพอจะทราบไหมคะทำไมเมื่อก่อนเขาถึงใช้เรือเหรอคะ
ถามได้ดีฮิมาลัยในสมัยก่อนเนี่ยการคมนาคมทางบกเนี่ยเป็นทางป่าใช่ไหมครับฮิมาลัยซึ่งทางป่าเนี่ยจะเจอสัตว์ป่าอันตรายใช่ไหมโดยที่สมัยก่อนเนี่ยก็มีคลองอยู่แล้วซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เดินทางโดยเรือแทนไงครับ
คุณพี่เกริยงเราไปเที่ยวกันไหม
ไปกันดีครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มันอยู่ในโบสถ์ด้วยเหรอ
ล่อง เรือมาหารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็บย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการอีมินา
สักการะนะ
ทัวร์
ทัวร์
วันนี้เราจะมาชมพืชผักสวนครัวของภาคกลางกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไป โอ้ นี่เจ้าของสวนนี่
ว้าว เราเห็นใครดุ่มๆตรงนั้นไหมคะ เราไปหากันเลยค่ะ
ไปสัมภาษณ์กันเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจำนงครับ
จำนง
แล้วทำไมถึงมาทำที่นาแบบนี้คะ
เออ
ที่ปลูกพืชอะไรเงี้ยค่ะ
หาหาเงินให้เมียครับ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นนี่คุณพี่เป็นอะไรครับ ไม่ทราบว่าเป็นหวัดหรือเปล่า
เป็นบัตร นิดนิดหน่อยครับต้องดมมะนาวมาแก้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วที่สวนเนี่ยปลูกอะไรบ้างคะ
อ๋อตรงแถวนู้นนะครับก็จะเป็นแบบพวกโกศลครับแล้วตรงนู้นก็เป็นอ้อยตรงนู้นก็มันสำปะหลังครับแล้วก็ถ้าเดินถัดไปอีกหน่อยก็เป็นเฟิร์นครับเป็นเฟิร์นครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคค่ะ เราขอไปดูที่นาได้ไหมคะ
ได้ได้ครับผมได้ครับผมได้ได้
ได้ครับโอเคครับ
โอเคค่ะ นำไปเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็ถึงที่นาของคุณจำนงแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าคุณจำนงรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับทุ่งนาของคนภาคกลางไหมครับ
ก็คือภาคกลางก็จะมีความเชื่ออยู่นะครับเรื่องของ พระแม่โพธิ์ศพครับผมคือเราเชื่อในพระแม่โพธิ์ศพเพราะว่าพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยเป็นเทพแห่งข้าวครับผมคือที่เราทำการทำขวัญข้าวเนี่ยเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนาครับผมคืออย่างแรกเลยส่วนอย่างที่สองคือ เป็นความเชื่อเหมือนกันครับคือให้แบบข้าวเนี่ยอุดมสมบูรณ์ครับเติบโตแบบ ผลกำไรแบบมีผลผลิตที่ดีครับผม
อ๋อ
ส่วนผมขอไป ทำนาก่อนนะครับผม
โอเคครับ
นะครับ
งั้นตอนนี้เราก็ขอจบรายการ
อีมินา
สการเรนะ
ทั่ว
ทัวร์
ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
จะเพ่งมง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญฤดี
ส่วนผมจำนง น้องขวัญฤดีครับวันนี้อาหารข้าวมีอะไรน่ากินบ้างครับ
อย่างแรกเลยเป็นอาหารภาคกลางที่คนไทยนิยมมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกะเพรา และก็มียำหมูยอนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะ ส่วนของหวานล่ะคะพี่จำนง
อ๋อของหวานเหรอครับก็มี ฝอยทองทองหยิบทองหยอดแล้วก็ กล้วยปิ้งแล้วก็สาคูแล้วก็อย่างสุดท้าย ชาไทยครับ เชิญน้องกินก่อนเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่อาหารคาวกันก่อนนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นข้าวกะเพราที่คนไทยนิยมมากที่สุดนะคะ มาค่ะพี่จำนง เดี๋ยวน้องขวัญฤดีป้อน
ได้เลย
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยเลิศ
มาตาพี่จำนงป้อนน้องแล้ว
แล้วน้องจะกินอะไรล่ะ
น้องกินได้หมดเลย กินกับพี่จำนงอะ
โอ้ย ได้เลยน้องจำ น้องเรา น้องขวัญฤดี งั้นกินกินยำนะจ๊ะน้อง
น้องไม่กินพริกจ้ะ3 2 1อ่ะ
กินยำนะจ๊ะน้อง อร่อยไหม
เผ็ดร้อนจ้ะ
โอ้โหเรากินของเผ็ดร้อนอย่างนี้ต้องตามด้วยเลยครับน้องน้องละไมพอ เผ็ดอย่างนี้ต้องกินน้ำหวานนะครับน้องขวัญฤดี
น้ำชาไทยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้อง ไม่
เข้าใจว่าปลาร้ากับชาไทยนะ
<laughs>
อุ๊ยดับเผ็ดจริงๆด้วยจ้ะพี่จำนง มานี่เดี๋ยวอาหารเด็ดที่พี่จำนงชอบนะจ๊ะนี่เลยจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้น้อง น้องขวัญฤดีนี่ช่างรู้ใจพี่จริงๆเลย
คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อร่อยไหมจ้าพี่จำนง
อืมสุดยอดไปเลยน้องขวัญฤดี น้องซื้อที่ไหนมาเนี่ยเดี๋ยว
ซื้อที่ตลาดน้ำอยุธยาจ้ะอุ้ยน้องอยากกินของหวานจังเลยจ้ะพี่จำนง
พี่รู้ใจน้องรับน้องขวัญฤดีอยู่แล้วพี่รู้ว่าน้องชอบกิน ทองหยิบ
เม็ดขนุน เม็ดขนุนไอ้โง่ น้องอยากกินของหวานจังเลยจ้ะพี่จำนง
ไม่ต้องพูดพี่รู้อยู่แล้วว่าน้องอยากกินอะไรน้องอยากกินฝอยทองแน่นอน
อุ้ยรู้ใจจังเลยค่ะพี่จำนง
คำโตๆเลยนะ น้องขวัญฤดีเป็นไงบ้าง
อร่อย งั้น นี่จ้ะ
อ๋อ <laughs>
เนี่ยเป็นของหวานที่น้องโปรดที่สุดเลยนะจ๊ะ
โอ้น้องชอบอะไรพี่ชอบกินหมดเลย
อืม อ้าว
อืม
อร่อยใช่ไหมพี่จำนง
อร่อยมากเลยน้องขวัญฤดี น้องรู้ใจพี่จริงๆเลย
งั้นพี่จำนงเราต่างคนต่างกินกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคน้อง
ขวัญดีแต่ว่าครั้งนี้เราจะกินเป็นใน
ขวัญฤดี
ASMR ค่ะทุกคน
จัดไปเลยครับ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับ
เรามาเริ่ม อย่างแรกที่น้องขวัญฤดีจะกินนะคะก็เป็นยำค่ะ
พี่จำนงก็ขอลองด้วยนะครับ อร่อยเลยแค่ไหนนะครับ ต่อไปเราจะมากินกล้วยปิ้งกันนะครับ
สาคูยั่วจ้า แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล ผลไม้ว่าไงจ๊ะ เออพอดีฉันกินข้าวกับพี่จำนงอยู่ ไม่ว่างสะดวกจ้ามาจ้ะพี่จำนง
มาอีกครับน้อง น้องครับคำเล็กๆสิครับน้อง น้องครับ
คำนี้มันหมายถึงความรักที่น้อง
กูไม่รักมึง
ขวัญ พี่จำนงจะกินหรือจะเลิกกับน้อง
พี่ยอมรับทุกอย่าง
กิน
อืม
น้ำจากพี่จำนง ค่ะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับอาหารภาคกลางที่เรากินไปนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ก็อยากจะลองกินตามดูแล้วก็จะได้สาระจาก ตอนนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผลงมาก่อโพรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา